ทำไมก่อนที่คุณจะพูดนู่นนี่นะทำไมคุณไม่มาดูก่อนล่ะของจริงเขาก็อยู่นี่ไม่ใช่หรอเขาไม่ได้เก็บตังค์ทีละหมื่นหมื่นสองแสนตั้งเมื่อไหร่อ่ะ ไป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 เอากุ้งที่วางสดๆแต่แล้วคุณลองแกะดูแล้วคุณไปซื้อกุ้งที่มันแช่น้ำแข็งแล้ววันสองวันแล้วคุณลองแกะดูได้ดูได้มันต่างกันไหม
จากกรณีที่มีเรื่องราวในโซเชียลที่ผ่านมานะคะ ที่มีการโพสต์เรื่องราววัดแห่งหนึ่งในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร พบเจอกับซากงูกินหางถึงสองตัว ขณะที่เจ้าอาวาสและพระลูกวัดก็กำลังกันช่วยทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ภายในวัดกันอยู่ค่ะ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายดังกล่าวที่ชื่อว่าทิตินะคะ ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า วันนี้ขณะที่หลวงพ่อเก่งเจ้าวาดวัดท่าเสาและคณะภิกษุเข้าทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณกองไม้ภายในวัดก็ได้พบกับงูกินหางจำนวนสองตัวซึ่งตายแล้วแต่ไม่เน่าทั้งคู่ โดยหนึ่งตัวเป็นงูเห่าเผือกอีกด้วย ซึ่งโบราณเชื่อว่างูกินหางเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภมีกินไม่รู้สิ้น ใครสนใจไปชมก็เชิญที่วัดท่าเสา ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยก็ได้สัมภาษณ์นะคะ ทางนายสัตวแพทย์ธนู ผอ.โรงพยาบาลศาสตร์สมุทรสาคร แล้วก็เป็นนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านพญานาคนะคะ แล้วก็เป็นผู้ตรวจซากงูที่วัดท่าเสาด้วย แล้วก็มีทางด้านของคุณนิกอสรพิษวิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลาน และที่ปรึกษาทีมอสรพิษวิทยาแล้วก็อาจารย์รักศรีเกตนะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมผู้นิยมพระเครื่องและพระบูชาไทย โดยทางด้านของหนุ่มกรรชัยเขาได้มีการวิดีโอคอลค่ะ ไปคุยกับคุณประทีปศักดาสุคน ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มลูกศิษย์วัดท่าเสาจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งทางด้านของคุณประทีปเองนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์อย่างดุเดือดเลยค่ะว่ากองไม้ที่ไปเจองูเนี่ยมันวางอยู่ได้ สามสิบ ปีแล้ว แล้วคนงานเนี่ยก็ไปรื้อเพื่อปรับภูมิทัศน์จะสร้างศาลา ไปเจองูหนึ่งตัวห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตรก็ไปเจออีกตัว หลวงพ่อและคนงานเป็นคนไปเจอ ตอนเจอเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าหงายท้องหรือคว่ำอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็มีประชาชนมาชมกันเยอะมากเลย พระทำงานกันเหนื่อย ตนมองว่าใครมันจะเอาหางงูเนี่ยไปยัดปากตัวงู แล้วเอามาซ่อนไว้ใต้กองไม้และปล่อยให้พระมาเจอ เป็นการวางงานทางวัด ถ้ามีใครทำแบบนั้นก็คงจะเลวมากๆ
คือว่าผมอยู่กับงูเนี่ยมันเห็นว่ามันเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนแล้วผ่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงวันเนี้ยมันก็ไม่เน่าก็อยากให้มันเน่าสักทีเนี่ย ไม่เน่าสักที
ขออนุญาตนะฮะงูสดกับงูแช่แข็งมันต่างกันยังไงในในมุมมองของคุณเก่งครับ
ผมไม่รู้ว่างูสดหรืองูแก้ไขอะไรแต่บอกว่ากุ้งสดกับกุ้งไม่สดมันต่างกันยังไงผมรู้แล้วตรงนั้นเพราะผมขายอาหารฝรั่ง
ขณะที่ทางด้านนิกนิรุตชมงานนักอสรพิษวิทยาบอกว่าธรรมชาติแล้วเนี่ยธรรมชาติของงูถ้ามีการกัดตัวเองหรือว่ากินตัวเองเป็นไปได้ไหม ซึ่งทางด้านของคุณนิกก็บอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้แต่ในลักษณะผิดปกติเขากัดโดนตัวเองเขาก็เจ็บแล้วแต่บางทีก็เกิดขึ้นได้จากความเครียดหรือเข้าใจผิดคิดว่าหางของตัวเองเป็นเหยื่อแต่ต่อให้กลืนหางตัวเองเข้าไปจนสุดมันก็จะเข้าไปได้ไม่ลึกถึงขนาดขดเป็นวงกลมขนาดนั้น